大家好สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง生日快乐生日快乐ก็คือวันเกิดนะคะก็คือวันเกิดนั่นเองสุขสันต์วันเกิดนะคะแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้มาเรียนร้องเพลงเป็นเพลงวันเกิดนะเราจะมาเรียนการบอกวันเกิดของเรานะคะว่าเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ปีอะไรประมาณนี้เนาะเราจะเรียนเรื่องนี้นะคะซึ่งเรื่องเดือนกับเรื่องวันเด็กๆเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมเอ่ยจำยังยังจำได้อยู่ไหม เรื่องเดือนกับเรื่องวันเราเรียนไปแล้วนะคะก็คือเอาตัวเลขไว้ด้านหน้าหลังจากนั้นตามด้วยคำว่าเย่ที่แปลว่าเดือนหรือตามด้วยคำว่าห้าวที่แปลว่าวันนะคะอ่ะมาดูก่อนเลยเราจะมีปีด้วยรอบนี้เราจะเรียนเป็นปีด้วยนะคะปีภาษาจีนนะคะออกเสียงว่าเหนียนเหนียนแปลว่าปีนะคะซึ่งปีในภาษาจีนจะไม่ใช้พศเหมือนไทยนะของไทยอย่างเช่นปีนี้ใช่ไหมของไทยคือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะของจีนเขาจะใช้เหมือนอังกฤษเหมือนอเมริกาเลยก็คือใช้คศคริสตศักราชนั่นเองก็คือจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมปีนี้ สองพันยี่สิบสอง อ่ะเด็กๆจะต้องเขียนวันเกิดตัวเองลงไปนะคะเขียนวันเกิดตัวเองลงไปซึ่งปีเกิดของเด็กๆคือ สองห้าห้าห้า ถูกไหมจากที่เราซื้อถามไปหลายห้องปีเกิดของเด็กๆปสามนะคะก็จะเป็นปี สองห้าห้าห้า เนาะ สองห้าห้าห้า นะคะถ้าเปรียบกับคศมันจะตรงกับคศสองศูนย์หนึ่งสอง หรือว่าปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะปี สองพันสิบสอง นะอ่ะมันเป็นปีเกิดของเด็กๆนะคะซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้จะมีการเขียนเลขนะการเขียนเลขเป็นภาษาจีนนะคะเราต้องจำวันเกิดเอาไว้นะว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะมันตรงกับปี สองพันสิบสอง เนาะ สองพันสิบสอง นะคะอ่ะคำนี้คือคำว่าเหนียนวิธีการใช้ของเขาคล้ายๆเลยค่ะคล้ายๆกับอ่าการบอกเดือนการบอกวันนั่นก็คือจะต้องเอาตัวเลขขึ้นก่อนหลังจากนั้นค่อยตามด้วยคำว่าเหนียนเช่นอ่ะลองดูนะปี สองพันสิบสี่ หรือว่า สองศูนย์หนึ่งสี่ อ่ะเลขของจีนนะคะเขาจะพูดเลขเขาจะไม่พูดว่า สองพันสิบสี่ นะเขาจะพูดทีละตัว สองศูนย์หนึ่งสี่ เขาจะพูดแบบที่ตรงตัวเลยนะสองคือเออศูนย์คือหลิง อีคือหนึ่ง四คือสี่ถูกไหมเออหลิงอี四เออหลิงอี四ก็คือสองศูนย์หนึ่งสี่นะคะสองศูนย์หนึ่งสี่นะปีนะคะอ่ะสองศูนย์หนึ่งสี่ถ้าเราจะพูดว่าปีสองศูนย์หนึ่งสี่เราก็จะเพิ่มคำว่าเหนียนเข้าไปนะคะเพิ่มคำว่าเหนียนเข้าไปจนกลายเป็นเออหลิงอี四年เออหลิงอี四年นะคะก็คือปี สองพันสิบสี่ นั่นเองเนาะปี สองพันสิบสี่ นะคะ อ่ะ ต่อมาลองดู สองพันสิบสี่ ไปแล้ว ปี สองพันสิบสี่ รอบนี้เป็น สองพันยี่สิบ ค่ะ คือ สองศูนย์สองศูนย์ ในภาษาจีน สองศูนย์สองศูนย์ คือ เออหลิง เออหลิง ถูกต้องไหม เพราะว่าคำว่าหลิงแปลว่าศูนย์นะคะ เออแปลว่าสอง เออหลิง เออหลิง แปลว่า สองศูนย์สองศูนย์ แต่ถ้าเราจะบอกว่าปี สองศูนย์สองศูนย์ ก็จะเป็นบวกคำว่าเหนียนเพิ่มเข้าไปนะคะ จะกลายเป็น เออหลิง เออหลิงเหนียน เออหลิง เออหลิงเหนียนนะคะ ก็คือปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปี สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อ่ะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ในภาษาจีนจะออกเสียงว่า อีจิ๋วจิ๋วจิ๋ว อ่ะ เห็นไหม จิ๋วก็คือเก้าใช่ไหมคะ อีก็คือหนึ่ง อีจิ๋วจิ๋วจิ๋ว ก็คือ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หลังจากนั้นถ้าจะบอกว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เราจะเพิ่มคำว่าเหนียนขึ้นมาค่ะ กลายเป็น อีจิ๋วจิ๋วจิ๋วเหนียน อีจิ๋วจิ๋วจิ๋วเหนียน แปลว่าปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นั่นเองนะคะ เห็นไหม เขาจะบอกเลขที่ตรงตัวนะ ต่อมา สองศูนย์สองหนึ่ง ภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง ปี สองศูนย์สองหนึ่ง ก็จะเป็น เออหลิง เอออีเหนียนนะคะ เออหลิง เอออีเหนียน คือการบอกเลขที่ตรงตัวนะ แล้วตามด้วยคำว่าเหนียนนะคะ เออหลิง เอออีเหนียน ต่อมา ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็น อีจิ๋วปาชีเหนียน อีจิ๋วปาชีเหนียน อีจิ๋วก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ อีจิ๋วคือหนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็คือปาชีนะคะ อีจิ๋วปาชีเหนียน อ่ะ ต่อมาปี สองพัน นะคะ หรือว่าปี สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองในภาษาจีนนะคะ เขาจะแบ่งเลขออกเป็นทีละตัวใช่ไหม สองศูนย์สองสอง เอ่อ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็จะเป็น อ้อหลิงหลิงหลิง อ้อหลิงหลิงหลิงนะคะ ก็คือปี สองพัน หรือ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะ อย่าลืมคำว่าเหนียนเด็ดขาดนะคะ ต่อมาของจีนอ่ะ เป็นคำว่าเดือนนะคะ เราเคยเดือนแล้ว เดือนคือคำว่าเย่นั่นเอง เย่นะคะ อีเย่คือเดือนหนึ่ง 二月คือเดือนสอง 三月คือเดือนสามนะคะ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จะมีตัวเลขด้านหน้าเนาะ แล้วก็เติมตามด้วยคำว่าเย่นะคะ 四月คือเดือนสี่ เดือนเมษายาวไปจนถึง 十二月ก็คือเดือนธันวา เดือนสิบสองนั่นเองนะคะ เดือนธันวา เดือนสิบสองนะ อ่ะต่อมาเป็นวันบ้าง วันที่คือคำว่า how นะคะคำว่า how อย่างเช่น อี how อี how คือวันที่เท่าไหร่เอ่ย อี how คือวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่ง十三号十三号十三คือสิบสามถูกต้องไหม十三号คือวันที่สิบสามนะคะ วันที่สิบสามต่อมา二十五号二十五号นะคะ ก็คือวันที่ยี่สิบห้านั่นเองนะคะ二十五ก็คือสองสิบห้าใช่ไหมสองสิบห้าก็คือยี่สิบห้านะคะสองสิบห้าแล้วตามด้วยคำว่า how ที่แปลว่าวันที่เนาะอ่ะของจีนนะคะ ของจีนจะเรียงเป็นปีเดือนวันนะ จะไม่เรียงวันเดือนปีเหมือนของไทยนะคะ เขาจะเอาสิ่งที่ใหญ่กว่าขึ้นก่อนก็คือปี แล้วก็เป็นเดือน แล้วก็เป็นวันนะคะ สามอย่างนี้นะ อ่ะเราลองดูยกดูตัวอย่างนะคะ ปีเดือนวันที่กำหนดมาคือปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเดือนสามวันที่ยี่สิบห้าถูกไหมอ่ะเราก็เขียนไปเลยสองศูนย์หนึ่งเจ็ดคือเออหลิงอีชีใช่ไหมเออหลิงอีชีหลังจากนั้นตามด้วยคำว่าเหนียนค่ะที่แปลว่าปีเออหลิงอีชีเหนียนปีสองพันสิบหกเดือนที่เท่าไหร่三月三月อ่ะ三คือสามใช่ไหม月คือเดือน三月ก็คือเดือนสามนะคะต่อมาวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคือพูดว่าสองสิบห้าถูกต้องไหมสองสิบห้าก็คือ二十五นะคะ二十五แปลว่ายี่สิบห้านั่นเองนะคะแปลว่ายี่สิบห้าเนาะอย่าลืมคำว่า how นะคะ二十五号ก็คือวันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมเหนียนอย่าลืมเย่อย่าลืมห้าวนะคะปีเดือนวันของเรานะต่อมาคือปีสองศูนย์สองสองเดือนสองวันที่ยี่สิบนะคะอ่าลองดูสองศูนย์สองสองคือเออหลิงเออเออเหนียนถูกต้องไหมเออหลิงเออเออเหนียนก็คือปีสองศูนย์สองสองนั่นเองเดือนอะไรเอ่ยเดือนสองเดือนสองก็จะเป็น二月二月นะคะและวันที่ยี่สิบก็จะเป็น二十号二十号แปลว่าวันที่ยี่สิบนะคะวันที่ยี่สิบนะอ่ะเด็กๆดูนะด้านล่างมันมีเขียนเป็นตัวเลขใช่ไหมสองศูนย์สองศูนย์อ่ะสองศูนย์สองสองตามด้วยคำว่าเหนียนที่แปลว่าปีและเดือนสองอ่ะก็คือเลขสองตามด้วยคำว่าเย่ที่แปลว่าเดือนและยี่สิบตามด้วยคำว่าห้าวใช่ไหมถามว่าถ้าเราตอบคำถามเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ไหมเราสามารถเขียนได้ค่ะแต่ว่าเราซื้อต้องการให้เด็กๆฝึกเขียนภาษาจีนเนาะเพราะฉะนั้นแบบที่เราจะต้องส่งก็คือแบบอันบนนะคะเป็นตัวจีนทั้งหมดนะเป็นเลขตัวจีนนะคะแล้วตามด้วยคำว่าเย่คำว่าเหนียนอ่ะคำว่าเหนียนคำว่าเย่แล้วก็คำว่าห้าวนะคะสามอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้ในโจทย์นะคะ เด็กๆเปิดไปที่ใบงานของเรา โจทย์มันถามว่า你的生日是几月几号你的生日是几月几号นะคะ แปลว่าคุณเนี่ย วันเกิดของคุณเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร อ่ะ เรามาดูกัน อ่ะ อันนี้คือประโยคเดิมนะคะ你的生日是几月几号ถ้าถามหนีให้ตอบ我เสมอนะคะ ถามหนีให้ตอบ我เสมอ เป็น我的生日是อ่ะเด็กๆต้องเขียนตรงนี้ลงไปนะ我的生日是ก็คือ วันเกิดของฉันคือ อ่ะ อันนี้มันคือคำว่าวันเกิดของฉันคือ หลังจากนั้นเด็กๆค่อยไปเติมปีที่เราเกิด เติมเดือน แล้วก็เติมวันที่เราเกิดนะคะ อ่ะ ดูง่ายๆ อ่ะ เราจะเขียนเป็นประมาณนี้นะ我的生日是หลังจากนั้นเป็นปี เป็นเดือน แล้วก็เป็นวันที่นะคะ อ่ะ เหมือนกันนะ เป็นปี เป็นเดือน เป็นวันที่ อ่ะ เด็กๆเอาใบงานขึ้นมาค่ะ ใบงานของเรา我的生日是นะคะ我的生日是ก็คือวันเกิดของฉันคือ อ่ะ ตัวนี้ตัวสีแดงนะ เด็กๆเขียนตามลงไปเลยนะคะ อาจจะชิดตัว B นิดนึงเนาะ เดี๋ยวพื้นที่เราไม่พอนะคะ หลังจากนั้นเราเขียนเป็นปีนะคะ เขียนปี เขียนเดือน แล้วก็เขียนวันลงไปนะ เรียงปีเดือนวัน หลังจากตัวสีแดงเขียนเสร็จนะคะ เขียนสีแดงเสร็จ我的生日是แล้วเขียนเป็นปีเดือนวันที่เราเกิดเลยนะ อ่า เลขภาษาจีนอันนี้ก็คือตัวเลขเห็นไหม ฝั่งซ้ายเราจะมีตัวเลขให้ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถเอาตัวเลขนี้มาใส่ได้เนาะ อย่างเช่น อ่ะ สองพันสิบสี่ ใช่ไหม ปี สองพันสิบสี่ เดือนแปด วันที่หกนะคะ ก็จะเป็น我的生日是อ่ะ จุดจุดจุด แล้วก็เติมคำว่าเหนียน อันนี้เป็นเออหลิงอีซื่อเหนียน ถูกไหม เด็กๆก็เปลี่ยนคำว่าซื่อตรงเนี้ยเป็นเออนะคะ เพราะว่าเราเกิดปี สองศูนย์หนึ่งสอง ใช่ไหม เราก็จะกลายเป็นเออหลิงอีเออเหนียน อ่ะ อย่าลืมคำว่าเหนียนนะ เราเกิดเดือนอะไร เราก็เอาเลขมาใส่เลย อ่ะ อันนี้เดือนแปดใช่ไหม เราก็เอาเลขแปดภาษาจีนมาใส่แล้วเติมด้วยคำว่าเย่ เกิดวันที่หกก็เอาเลขหกมาใส่แล้วเติมด้วยคำว่าห้าวนะคะ เติมด้วยคำว่าห้าว ตอบเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ซึ่งฝั่งซ้ายนะคะ เราซื้อจะมีเลขให้หมดแล้วนะ เราซื้อมีเลขไปให้หมดแล้วนะคะ อ่า นี่คือในสี่เหลี่ยมแรกนะ ก็คือการเขียนการตอบคำถามนะคะ การตอบคำถามเนาะ แล้วก็เขียนเลขเก็บลงไป อย่าลืมคำว่าเหนียน คำว่าเย่ คำว่าห้าวนะคะ เหนียนเย่ห้าว สามารถดูได้จากหน้านี้เลยนะ เหนียนเย่ห้าวหรือว่าไปย้อนดูหลังอ่ะก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้อันที่สองที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอันนี้เขาให้เด็กนักเรียนออกแบบการ์ดวันเกิดนะคะ ออกแบบวาดการ์ดวันเกิด เราจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ แล้วก็แบ่งเป็นครึ่งกระดาษใช่ไหมคะ แล้วเราก็เขียนลงไป อาจจะวาดรูปเค้กลงไป แล้วก็คำอวยพร ซึ่งคำอวยพรนะคะ ก็คือจะใช้เป็นภาษาจีนก็ได้ อังกฤษก็ได้ หรือว่าไทยก็ได้นะคะ ไม่มีผิดถูกนะ สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงาม ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากเขียนอวยพรใช่ไหมคะ หรืออยากเขียนเล็กๆ ไม่อยากแบ่งเป็นสองหน้า ไม่อยากวาดสองหน้า เด็กๆก็วาดรูปลงไปเลยนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับวันเกิด ไม่ว่าจะเป็นเค้กใช่ไหม เค้กของเรา หรือว่าจะเป็นขนม เป็นน้ำ หรือว่าเป็นกล่องของขวัญนะคะ เด็กๆสามารถวาดลงมา create ลงมาได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เราต้องระบายสีมาส่งด้วยนะอ่ะโอเค งั้นวันนี้เราซื้อสอนถึงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะ ตัวสีแดงตัวนี้เขียนตามเราซื้อเลยนะคะ 我的生日是 ตรงนี้เขียนตามเลยนะ หลังจากนั้นไปทำปีเดือนวันนะคะ เหนียนเย่แล้วก็ห้าว ปีนะคะ จะบอกเลขที่ตรงตัว สองศูนย์หนึ่งสอง ก็จะเป็นเออหลิงอีเออเหนียนนะคะ เออหลิงอีเออเหนียน หลังจากนั้นหลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จหมดแล้วนะ เราซื้อขอความอ่าช่วยเหลือจากเด็กๆนิดนึงนะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนวงเล็บอ่าวงเล็บไว้นะว่าเราเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะอ่าเขียนปีเดือนวันเรียงมาเลยนะ ปีเดือนวันเรียงลงมาเลยนะคะ อย่างเช่น ปีสองศูนย์สองหนึ่งก็เขียนสองศูนย์สองหนึ่งแล้วก็ขีดทับ เกิดเดือนไหน เกิดเดือนแปดเราก็เขียนเลขแปดไปแล้วก็ทับ วันที่เท่าไหร่ วันที่หกเราก็เขียนเลขหกไปแล้วก็วงเล็บปิดนะคะ โอเคไหมอ่ะเราจะต้องมีวงเล็บของเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะ มีวงเล็บด้วยนะว่าเราจะได้รู้ว่าที่เด็กๆเขียนมาเนี่ยมันตรงกับวันเกิดที่เด็กๆบอกเราซื้อหรือเปล่า โอเคไหมคะอ่ะอันนี้คือการบ้านของเราวันนี้เนาะ ถ้าใครงง ใครไม่เข้าใจสามารถทักไลน์มาถามเราซื้อได้เลยนะคะอ่ะโอเค งั้นวันนี้เราซื้อสอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ 谢谢大家 บ๊ายบาย。